ผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์พีเกมเมอร์อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Granny นะครับผม วันนี้จะมาผ่านด้วยรถยนต์นะครับผม โดยเราจะเล่นโหมด Easy ก่อนนะครับผม มา วันนี้เราเบิ้ล2โหมดเลย Easy แล้วก็ Normal นะครับผม แล้ว EP Hard ไว้ค่อยไปต่ออีกครั้งหนึ่งเพราะ EP Hard ก็เล่นยากเหมือนกันนะ เบิ้ล2 chapter เลยวันนี้ คลิปนี้จะยาวๆหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมดูได้แบบนานๆเลยแล้วกันนะ เราจะพาผ่าน2โหมดไปพร้อมกันเลย โดยใช้รถยนต์ รถยนต์นี้ต้องใช้อะไรบ้างนะผมจำไม่ค่อยได้ แต่ก็ไม่เป็นไรเราเล่นโหมด Easy ไม่ค่อยระแวงอะไรมากตอนนี้เริ่ม Easy ก่อน กันความลืมไงว่ารถยนต์มันต้องใช้อะไรบ้างนะ แล้วค่อยไปเล่นโหมด Normal รถยนต์ใช้ หาก่อนได้แบตเตอรี่สวย เฮ้ย อะไรของยายแกครับเนี่ย โหมด easy ยายแกมันจะออกแนวไอ้นี่ ออกแนวแบบงงๆอ่ะ ยายแกทำอะไรของแกไม่รู้ เอาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้สวยครับ ผมงงกับยายในโหมด easy นะ ยายแกเดินอะไรของแกไม่รู้ นะ ยายแกมันเหมือนเดินแต่ว่า ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดีนะ แบตเตอรี่อันนี้ ในโหมด easy ยายแกมันไม่ค่อย smooth นะ ยายแกเดินเหมือนแบบว่าคนอายุประมาณ 80-90 อะคือยายแกเดินไม่ค่อยไหวแล้ว ประมาณเนี้ยในโหมด easy อะคือยายแกไม่มีแรงเดิน <laughs> จนเดินชนของไปมั่วซั่วแล้วเนี่ย
Time to play hide and seek.
เฮ้ยแตงโม แตงโมอยู่หลังบ้านพอดีเปียบ เพเฮา ให้โหมด easy มันง่ายเลยมันไม่มีอะไร easy คือยายแกแต่ว่ามันเป็นแบบว่า เต่ามันเป็นเต่ายายแก ไม่มีของอะไรเลยอะ ตรงนี้ไม่มีของ เอ้า ฮัลโหลยายแก
Do you want to play hide and seek?
เราต้องหาของอย่างอื่นแล้ว มีได้รถยนต์นี่มันลำบากจริงๆเลย หา เอาเนื้อมานี่ก่อน ไอ้โหมด easy มันไม่ค่อยมีอะไรหรอกความจริงอะ คิดก่อนนะ ของที่เหลืออยู่ไหนหมดนะ โหมด easy ไม่ค่อยกังวลอะไรหรอกเพราะว่าโหมด easy ยายแกเดินช้า เนี่ยยายแกเพิ่งไปสั่งบ้านนะโอ้เลย easy คือง่ายมุดโคตรโคตร กับดักตรงนี้หายยังหายแล้วโอเค ถ้าหายแล้วก็เดินเช็คได้ เฮ้ย อันนี้สำคัญนะแต่ว่า ลูกซอง ตรงนี้ไม่มีอะไรวะ เอามาจะล่อยายมาทางนี้กันเดี๋ยว ลูกซองส่วนที่หนึ่ง เดี๋ยวฆ่ายายก่อน ยายอยากกินน้ำมันเบนซินไหมเดี๋ยวเผา นี่ให้ยายกินน้ำมันเบนซินเลย ง่ายดี มายายกินน้ำมันเบนซินหน่อยไหม อร่อยนะ นี่ยายกินน้ำมันเบนซินเนี่ย โหมด easy ยายแกเดินแบบว่าเต่ามากเลยนะ กว่าจะยายกว่าจะมานี่เลยรอ10 ล้านชาติเนี่ย กว่ายายจะมาเดินถึง เนี่ย ผมรอยายนานแล้วนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โหมด easy ยายแกคือแบบว่าเต่ามากดู เนี่ยกว่ายายจะมาฮะเดินเหมือนคนไม่มีแรง โอ้ ไม่อยากจะฆ่ายายในโหมด easy เลยพูดจริงอ่ะสงสารยายแกอะโหมด easy ยายแกเดินเต่ามาก smooth มากอ่ะยาย แล้วมีโอกาสมาเช็คห้องครัวนิดหน่อยนะห้องแมงมุม2 นาทีเห็นยัง easy คือ ง่ายยายแกมันทำอะไรไม่ได้2 นาทีคือดีอ่ะบอกเลยทำอะไรกันก็ทำได้หมดนะ2 นาที ให้คุ้มค่าคุ้มราคาไปต่อลูกซองแล้วก็ขึ้นไปห้องแมงมุมได้ โอเคได้ลูกซองส่วนที่2ตอนนี้เหลือ1 นาทีกว่าๆนะจับเวลาอยู่นะ ไม่ต้องจับหรอกผมคำนวณเวลาไปหมดละโหมด easy ไม่ต้องทำอะไรมากนะโหมด easy คือง่าย อย่าเพิ่งไปไหนครับยาย เราต้องอยู่ด้วยกันก่อน ยายมาละ โอเค very good ครับยายกดยายจะเดินมาได้นี่บอกเลย โอเค รันนะ ห้องนี้ไม่มีอะไรละ เอ้า ยายตาย <laughs> โหมด easy ยายแกรับไม่ไหวจริงๆตายอีกแล้ว ขนาดประตูนั้นพังแล้วยายยังตายได้ โอ้ very good ครับยาย ฮาจริงๆอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยฮาจริงผมยอมรับเลยฮามาก ได้ส่วนที่สอง ต่อไปก็ เอาส่วนที่สามมาได้ ยายแกยังไม่เกิดหรอผมจำได้ เราไปเอาของหลังบ้านกันตรงนี้ไม่มีอะไรละ เอาอะไรก่อนดี คิดไม่ออกตอนนี้ ครบ2 นาที จำได้ โอเคปะเราไปกันเถอะ เราก็ไปขึ้นไปห้องแมงมุมเลยทีเดียวจบ แต่ไม่รู้ยายแกอยู่ไหนนะ จำไม่ได้จริง ไม่ยายมันเงียบๆอีกอะ ยายเขาหูตึงเพิ่งไปตรงนั้นนะ เนี่ยโหมด easy คือโหมด easy บางครั้งก็ยากนะเพราะว่าเราไม่รู้ยายแกอยู่ไหนมันยายยิ่งเดินช้าๆอยู่นะ ได้อาหารให้แมงมุม ได้อันนี้ก็ดีเลย
To play hide and seek.
โอเคอะให้ยายมาพังแผ่นไม้ต่อ เนี่ยคอยดูการยายพังแผ่นไม้ครับ ยายมาพังแผ่นไม้หน่อย ทำแบบนี้ได้ทุกโหมดนะถ้าใครขี้เกียจหาค้อนให้ยายมา พังประตูนี้ได้ เอ้า ยายโอ้ไม่ไปพังแผ่นไม้แล้วโอ้ โอ้ยยาย ต่อไปก็เหลือ สองสิ่งนะเหลือสองอย่าง กุญแจรถยนต์กับ อะไรนะกุญแจรถยนต์กับอันนี้ฮะจำไม่ได้ฮะ เหลือกุญแจรถยนต์กับ อันนั้นน่ะที่เราไปเอาตอนแรกแต่เราไม่ได้เก็บมา <coughs> ใช่อันนั้นแหละที่เรายังไม่ได้ไปเก็บ ตอนนี้ก็ยังหาด้านลูกซองไม่ได้เลยด้านลูกซองไปไหนอันหนึ่งไม่รู้ ขายติมก็ขายติม กว่ายายจะมานี่ต้องเรียก 4-5 รอบครับโหมด easy เนี่ย โหมด easy คือยายแกไม่ smooth ครับยายแกเดินช้ามาก พูดแค่นี้แหละ ขอดูในห้องนี้ก่อนมีอะไรไหม มีแผ่นไม้ตรงนั้นฮะเฮ้ย มีแผ่นไม้จริงๆอ่ะ รอยายไปทางนั้น แล้วเราก็จะ ไปใส่ของต่อ ต่อไปก็ไปข้างบนเลย ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วนะ ก็ยังเหลือคาคีที่ยังหาไม่ได้ โอเคครับแล้วเริ่มกันเลย มาเรามาแอบยายก่อน รอยายไปก่อน มา ยาย ข้าพเจ้าพร้อมหนีด้วยรถยนต์แล้วในโหมด Easy อำลายายด้วยสักพักหนึ่ง มา ยายอยากโดนรถชนไหม ชนยาย เป็นไง ยายอึ้งไงดิ เป็นไงล่ะยาย ยายว่าเครียดเลย ต่อไปในโหมด normal ครับหนีด้วยรถยนต์ในโหมด normal อันนี้ normal แล้วนะ เมื่อกี้ easy ครับหนีด้วยยายนี่มันเหลือเกินหนีด้วยรถเนี่ย normal จะเริ่มมีเสียงแล้วเอ้ย ไม่มีของอะไรเลยเหรอ มีห้องสเปรย์พริกไทยดำอยู่ตรงนี้ ห้องตรงนี้ไม่มีอะไรฮะ เอานี้ไปเหยื่อล่อก็ได้ นานแค่ไหนจนกว่ามันจะขึ้น ได้อุปกรณ์ทำรถยนต์ครับสวยงามครับ เพิ่งได้ชิ้นแรกนะอุปกรณ์ทำรถยนต์ที่เหลือไปไหนหมดไม่รู้อุปกรณ์ทำรถ ตอนนั้นผมเห็นถังน้ำมันอยู่ห้องนั้นแหละ อยู่ห้องที่มีคุกอยู่นะ เอาท่อมา มาแล้วครับนอร์มอนยายแกวิ่งเริ่มเร็วครับ เหมือนยายไปฟิตเนสมานิดหน่อยนี่ครับยายเริ่มไปฟิตเนสมาแล้วตอนนี้ยายฟิตเนสมาแล้วตอนนี้ ขังยายฮะ ไม่รอช้า หนีไป เอานี่ใส่แน่ใส่รอเลย เดี๋ยวไปเช็คทุกอย่างนะเช็คทุกอย่างที่เช็คได้แล้วก็ไปเช็คไอ้ห้องด้านบนด้วย เพราะมันยังเหลือห้องด้านบนที่เรายังไม่ได้ไปเช็ค โอเค ดมกลิ่นอายของแก๊สโซฮอล์หน่อยยาย เข้าไปดมให้หน่อยยาย โอเคยายเข้าไปดมแล้ว ไปชิบไปรอบสองวิ่ง ตอนนี้ต้องวิ่งแล้วเพราะว่า เราเดินอย่างนี้ไม่ได้แล้ว โอเคฮะขายเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปหา กุญแจรถยนต์โอ้โหทางนี้ยายแก ต่อไปเหลือ3สิ่งต่อไปเหลือ2สิ่งดิเราเจอถังน้ำมันแล้ว แต่เรายังหาของไม่ครบเลย ของกุญแจห้องน่าจะตอบโจทย์เราได้แต่ว่าเราต้องล่อยายครับล่อยาย สปอนเคน สปอนเคน มา1 2 3หลับสบายครับยาย ยายมาติดอะไรตรงนี้โอ้ ยายเสียเวลา ได้ของครับ ต่อไปมันจะเหลือ โอ้ไม่ทันโอ้ยายโอ้ยายไม่มาตอนไหนวะ มา วัดกันเลย ยายมาไวเกินนะยายแก ประมาทมันไม่ได้จริงๆเลยไอ้หมอนี่มันร้ายกาจ
Where are you?
ยายไม่เข้าห้องนี้เฉยเหรอ เข้ามาแกมันร้ายกาจไอ้ยาย ยายแกมันร้ายจริงๆ ไปมาแล้วมาแล้ว เสพไออุ่นเนี่ย ห้องแมงมุมมาแล้วตอนนี้ เสร็จผมแล้ว โอ้เพื่อ ผมเอาไปแล้วเนี่ย โอ้โหมันให้ผมอะไรมาครับเนี่ย ผมเพิ่งยิงมันไปเมื่อกี้ เพิ่งยิงมันไปตะเกีย ให้มาทำไมครับโอ้โหเสียดาย ทำไมไม่ให้อย่างอื่นบ้างอ่ะ ให้อันที่ผมไปยิงมันแล้วไปฆ่ามันเรียบร้อยแล้วอ่ะ ให้มาทำไมครับ ขอคาคีแพดล็อกเฉย แล้วคาคีอยู่ไหนจำไม่ได้แล้ว คาคีเหรอ โอ้ทำไมยายไม่เหยียบกับดักอะเอา งงว่ะทำไมยายไม่เหยียบก็กลับมากันต่ออีกครั้งนึงฮะตอนนี้เรารู้แล้ว อย่ามาตีหลังผมนะยาย เติมน้ำมันอยู่นะ โอ้โหยาย ยาย ยายไม่เอายาย ยายไม่เอา ยายไม่เอา ไม่เอายายไม่เอาโอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยยายมา ยายไม่เอาครับยายไม่เอา อุ้ย ยายผมขอเถอะ ผมขอหนียาย ไปแล้ว มาขอชนยายก่อนกลับไป นี่ไง มา พร้อมหนี มาแล้วพี่น้องชาวไทยไม่อยู่แล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการหนียายในรถยนต์นะครับใน 2 โหมด Easy กับ Normal นะครับผมถ้าเกิดใครชอบอย่าลืม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม
Once again.